เราได้ผู้นำคิกขุนี่ตายเลยนะ ประชาชนคนไทยเนี่ยตายไปกับผู้นำเลยนะ ถ้าได้ผู้นำคิกขุดูไม่เป็น
ไม่ต้องอะไรอ่ะคุณพัชระ
วางยุทธศาสตร์ชาติไม่ได้ ไม่เห็นภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญ หรือไม่มี ไม่มีกลเม็ดเด็ดพรายที่จะแข็งขืนยืนยันได้ในจุดที่ประเทศไทยเรายืนอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีมีเกียรติภูมิและปลอดภัยเนี่ยนะ อันนี้นี่เจ๊งกระบงเลยนะ
คุณพัชระได้ผู้นำที่ปอดแหกอ่ะเจอมาแล้วเขาขู่นะเยี่ยวล่าเนี่ยคุณจบแล้ว เอาสมมุติเขาบอกว่ากูจะเอามึงเป็นฐานทัพแล้วคุณพัชระทำไงอ่ะ เพราะอย่างเราเนี่ยถึงเวลาถ้าเขาใช้อำนาจบังคับเราเราจะหือจะอือยังไง เหมือนกับญี่ปุ่นมันบุกเราตอนสงครามโลกอ่ะ มันต้องการใช้ประเทศเราเป็นฐานตอนนั้นจำได้ไหมเพราะนี้เราเราจะเล่นเกมไหนอ่ะที่ทำให้เรารอด เพราะจริงๆแล้วตอนนั้นคนไทยเราก็เก่ง ทำให้เรารอดจากการพ่ายแพ้สงครามทั้งที่จริงเราเราเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นนะ
อืม
แต่เราก็สามารถที่ทำให้ประเทศเรารอดได้ถูกไหมครับ
ก็ทำไงอะครับ ระบบการเมืองเป็นอย่างเงี้ย ประชาชนก็ได้แต่หย่อนบัตรอย่างเดียว
เอาก็นี่ไงเพราะผมถึงบอกว่าไอ้การเลือกตั้งปีหกเก้าเนี่ยสำคัญมาก
อืม
ผมบอกให้แล้วประชาชนนะเสียงส่วนใหญ่จะเป็นผู้กำหนดอนาคต ถ้าท่านยังเลือกเหมือนเดิมอยู่คือเอาคนซื้อไอ้ไอ้พวกซื้อเสียงแล้วท่านเลือกไปเนี่ย ก็ถ้าเท่าเท่ากับท่านทำร้ายประเทศทำร้ายตัวเองทำร้ายครอบครัว ผมบอกไงว่าจากนี้ไปเนี่ยเหตุการณ์ในภูมิภาคบ้านเราไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจความมั่นคงมันไม่ใช่เรื่องตลกเลย แล้วมันใกล้ตัว
อาจจะถึงขั้นบ้านแตกสาแหรกขาด อาจจะถึงขั้นบ้านแตกสาแหรกขาดได้นะ
เอ้า ไม่ฮะมันใกล้ตัวเรามาทุกทีแล้ว
อืม
เอาโทให้คุณได้ผู้นำได้เจ๋งๆเนี่ยผมยังว่าลากเลือดเลยอะรอบเนี้ย เพราะเพราะประเทศเราดันไปอยู่ในภูมิประเทศที่เขาต้องซัดกันน่ะถูกไหมครับ
แล้วเขาก็ต้องการด้วย
ถูกไงคราวนี้มันเอายังไงอ่ะแล้วมันต้องมีความสามัคคีความเป็นปึกแผ่น ของ ผู้นำกับประชาชนจริงๆนะ ถ้าถึงเวลานั้นแล้วยังมาด่ากันเองอีกอะไรเองนะพังหมดอ่ะคุณพัชรา
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วพรรค พรรคเศรษฐกิจนะฮะ ก็ มีคนถามผมเยอะนะฮะว่า ส่งกัน อ่า ทั่วทุกเขตไหม สี่ร้อย เขตอะไรต่างๆเหล่านี้ เดี๋ยวผมเอา นิด้าโพลล่าสุดให้ท่านผู้ชมได้ดู นิด้าโพลเข้าไปสำรวจเป็นรายภาคมาแล้วท่านผู้ชม เริ่มจากทางอีสานทางเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ล่าสุดก็คือของภาคใต้ นะครับ นี่ฮะ ของภาคใต้ผลสำรวจออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมเอาขึ้นจอ นี่ฮะ กระแสการเมืองของภาคใต้เขาก็ไปถามเรื่อง หัวหน้าพรรคคนไหนที่จะเป็นนายกอ่ะ อ่า อาจ อาจจะไม่ใช่หัวหน้าพรรคก็มี แต่ว่าเอาถามใครเหมาะนายกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พรรคไหนจะเลือกพรรคไหนอะไรประมาณนี้ ใครเหมาะจะเป็นนายกเนี่ยยังหาคนเหมาะ ที่สุดไม่ได้สูงถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นคุณอภิสิทธิ์ โอ้โห คุณอภิสิทธิ์เพิ่ง comeback คะแนนมาถึงตั้งร้อยละยี่สิบห้า โอเค ลองลงไปเป็นคุณอนุทินร้อยละสิบห้า เสี่ยเท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ ของพรรคประชาชนร้อยละสิบเก้า พลเอกประยุทธ์ยังอยู่ในโผอยู่ ร้อยละ สองจุดห้า แต่ถัดลงไปนี่สิ มา มาแล้วก็คือพลเอกรังษี ร้อยละ สองจุดสี่ห้า นะครับ อันนี้ก็ถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าภาคเท่าที่ผมไปดูภาคตะวันออกนะ โอ้ภาคตะวันออกพลเอกรังษีแรงมากร้อยละห้ากว่าเลยนะครับอ่าแต่ว่าไม่เป็นไรก็ถือว่าอ่าเป็นครั้งแรกที่เข้าเข้าในผลการสำรวจและเป็นครั้งแรกแต่ก็โผล่พรวดมาเลยทีเดียวเลยแซงคนที่อ่ามีบิ๊กเนมมาตั้งหลายคนไม่เอ่ยถึงก็แล้วกันนะครับผลสำรวจครั้งนี้ อ่าพลเอกรังษีอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องชาวใต้หน่อยไหมฮะ
ก็คือแบบนี้ฮะทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าสื่อเนี่ย ให้การสนับสนุนผมคือให้โอกาสผมเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ประชาชนที่รับฟังเนี่ยก็ อาจจะ เป็นส่วนผลักดันยิ่งใหญ่เลยที่ทำให้ผมติดโพลมาตลอดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมก็ยังยอมรับคำตัดสินของประชาชนนะครับแล้วก็ พรรคเศรษฐกิจเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นอยู่แล้วนะเพราะว่าที่ผมพูดมาตลอดว่าวิกฤตของประเทศไทยจากนี้ไปก็คือทั้งวิกฤตเศรษฐกิจกับวิกฤตความมั่นคง นะทั้งความมั่นคงในประเทศความมั่นคง ไอ้เขตชายแดนที่เรามีเพื่อนบ้านเลวแบบนี้นะครับ รวมถึง ความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์ของมหาอำนาจซึ่งจากนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆแล้ววิกฤตเศรษฐกิจมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะนโยบายของพรรคเศรษฐกิจทั้งสี่ข้อเนี่ยผมเชื่อว่ามันตรงกับวิกฤตทั้งสองข้อ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทั้งหมดเนี่ยผม อาสาเข้ามานะเล่นการเมืองในระบบที่ประชาชนตัดสิน นะว่าใครได้เสียงส่วนใหญ่คนนั้นจะมาเป็นผู้ บริหารประเทศ เพราะฉะนั้นผมก็ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประชาชนนะว่าจะตัดสินพรรคเศรษฐกิจยังไง แต่ผมก็จะขายนโยบายขาย หลักคิดของผมแบบนี้นะครับ
นโยบายสี่ข้อใช่ไหมครับสี่ด้าน
ครับ
อ่า พอจะเปิดเผยได้ไหมฮะ
ได้ครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยการแก้วิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย ผมเนี่ยจะแก้ทั้งวิกฤต ระดับมหภาคแล้วก็วิกฤตระดับจุลภาคคือประชาชน คือวันนี้เราต้องทำให้ประชาชนฟื้นก่อน ถ้าประชาชนฟื้นนักธุรกิจฟื้นรัฐบาลก็จะฟื้น นะเราก็มีเมกะโปรเจกต์สองเมกะโปรเจกต์เพราะวันนี้ประเทศเราเป็นหนี้สี่สิบแปดล้านล้านเนี่ยนะจากสามหนี้คือหนี้ประชาชนหนี้รัฐบาลหนี้ภาคเอกชนเนี่ยมันต้องหาเงินเข้ามาแล้วต้องดึงการลงทุนกลับมาให้ได้ดึงนักท่องเที่ยวกลับมาให้ได้สินค้าเกษตรเราจะต้องขายให้ได้เท่าเดิมแล้วก็เป็นเกษตรที่เพิ่มมูลค่าเพราะนั้นเนี่ยผมถึงตั้งไว้ว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยจากหนองคาย จากเวียงจันทร์มาหนองคายต้องเกิดแต่มันจะไม่เท่านั้นเพราะการที่ประเทศจีนเขาบอกมาแล้วว่าสิ่งที่เขาต้องการทำประเทศไทยคือเขาต้องการให้เราเนี่ยเอารถไฟความเร็วสูงจากเวียงจันทร์เข้ามาที่หนองคายแต่พรรคเศรษฐกิจเองเนี่ยมีนโยบายนี้มาต้องนานแล้วนะครับก่อนที่จีนจะแถลงด้วยแล้วแต่ว่าผมจะไม่แค่นั้นจากกรุงเทพเนี่ยผมจะฉีกไปด้านตะวันตก นะครับไปไปออกที่เมืองกาญไปออกที่ พุน้ำร้อนคือเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อที่จะเตรียมตัวที่จะไปต่อที่ท่าเรือทวายซึ่งตอนนี้รัสเซียเข้าไปพัฒนาท่าเรือ จากคุนหมิงลงมาเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนไอ้เชียงแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ ก็จะฉีกไปที่จังหวัดตาก ก็จะทะลุเข้าเมียวดีเพื่อที่จะ ให้พม่าเนี่ยต่อรถไฟเนี่ยผ่านจากพม่าเข้าไปอินเดียเพราะอินเดียอยู่ในกลุ่มบริกอยู่แล้วยังไงก็ต้องทำนะครับ ส่วน ที่เหลือก็จะมาชนกันที่กรุงเทพแล้วจากกรุงเทพก็ลงไปที่ภาคใต้ลงไปยันสุไหงโกลกเลยเพราะจะไปเชื่อมกับรถไฟมาเลเซียซึ่งวันนี้รถไฟมาเลเซียก็เสร็จแล้ว รถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะเป็นศูนย์การค้าทางรางเพราะว่าถ้าเราผ่านไปได้พม่าต่อไปถึงอินเดียนะมาเลเซียต่อไปสิงคโปร์เนี่ยห้าประเทศที่เราเป็นหับเนี่ยของการขนส่งทางรางเนี่ย มันจะมีประชากร หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านคนตลาด และที่สำคัญคือไอ้รถไฟเนี่ยมันไม่ได้ขนเฉพาะสินค้ามันขนได้กับนักท่องเที่ยวด้วย แล้วผมจะกำหนดต่อด้วยว่าไอ้สองข้างรางเนี่ยผมจะกำหนดเป็นนิคมเกษตรกับนิคมอุตสาหกรรม นะรถไฟเส้นนี้ผ่าน มันสำปะหลังก็จะเป็นนิคมเกษตรมันสำปะหลังผ่านดงทุเรียนก็จะเป็นนิคมการเกษตรทุเรียน นะผ่านดงลำไยก็เป็นนิคมเกษตรลำไยผ่านลงไปผลิตยางก็เป็นนิคมเกษตรลำไย อ่ายางยางพารา ถามว่าในนิคมเกษตรมีอะไรหนึ่ง คุณจะต้องมีโรงงานปุ๋ยของคุณเองเพราะพืชแต่ละชนิดใช้ปุ๋ยสูตรไม่เท่ากันสองเนี่ยต้องมีรถโดรน โดรนเนี่ยที่เอาไว้โรยปุ๋ยโรยยาฆ่าแมลงเพราะโดรนหนึ่งลำเนี่ยสามารถ ปฏิบัติการโรยปุ๋ยโรยยาฆ่าแมลงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยไร่ มันจะทำให้เราลดต้นทุนการผลิตสามศูนย์ลดเก็บเกี่ยว นะอย่างทำไร่อ้อยทำไร่มันสำปะหลังทำข้าวเนี่ยเขาไม่ใช้คนแล้วเพราะเครื่องจักรหนึ่งคันเท่ากับทดแทนคนได้สามร้อยคนคุณพัชรา สี่เนี่ยที่เป็นทีเด็ดที่ทำให้ประชากรไอ้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ก็คืออะไรใบส่งออก ผมจะให้ไปส่งออกตรงกับนิคมเลย ให้ตามพื้นที่การผลิต แต่ว่าเราต้องมีการคำนวณว่าจะขายในประเทศเท่าไหร่ขายต่างประเทศเท่าไหร่ โดยทั้งหมดเนี่ยการลงทุนรางเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นรัฐบาลต่อรัฐบาล และจะเป็นการแบ่งปันผลกำไรไม่ใช่การสัมปทานนะแล้วก็ไม่มีเงินใต้โต๊ะเด็ดขาด เพราะนั้นเราจะเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เขาทันที นะแล้วไอ้รถไฟขบวนเนี้ยที่เราเชื่อมไปเนี่ยหลายเส้นทางเนี่ยทั้งตะวันออกตะวันตกตะวันออกก็จะไปชน อี อี ซี ไอ้ระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอะไรฮะเราก็จะเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กับเขา แล้วผมเชื่อว่า รถไฟเนี่ยมันขนได้ทั้งสินค้าและขนได้ทั้งนักท่องเที่ยวคุณพัชระ ต่อจากนั้นโครงการที่สองเมกะโปรเจกต์ก็คือการทำโอเชียนลิงก์ ก็คือเส้นทางเชื่อมระหว่างฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทย ซึ่งในโลกเนี้ยมันมีเส้นทางที่เชื่อมทางทะเลซึ่งจำเป็นในการขนส่งสินค้ากับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยที่เป็นเชื่อมระหว่าง ทะเลมหาสมุทรอินเดียไปถึงทะเลแปซิฟิกเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าช่องทางหลักๆตอนนี้ที่เรือสินค้าในโลกต้องใช้นะครับ สอง สองช่องทางนี่มนุษย์สร้างห้า สามช่องทางธรรมชาติสร้าง สองช่องทางที่มนุษย์สร้างก็คือคลองสุเอซกับคลองปานามา สามช่องทางที่ธรรมชาติสร้างก็คือช่องแคบบับอามาเดฟที่มันทะลุจากเยเมนมาอ่าวเอเดน ช่องที่อันนี้ขนพลังงานช่องแคบอันคือช่องแคบเฮอร์มูสพลังงานในตะวันออกกลาง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องผ่านช่องแคบเฮอร์มูสซึ่งอันนี้คือประเทศอิหร่าน นะต้องผ่านประเทศอิหร่านห้าคือช่องแคบมาลากาเพราะนั้นโอเชียนลิงก์ของเราเนี่ยก็คือช่องแคบที่หกที่มนุษย์สร้างเป็นช่องแคบที่สามที่มนุษย์สร้างเป็นช่องแคบที่หกที่มีความสำคัญต่อการเดินเรือ อันนี้ก็เหมือนกันจะลงทุนคือรัฐบาลต่อรัฐบาลเป็นการแบ่งปันผลกำไร แล้ว ไอ้ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันสร้างไม่ได้เพราะหนึ่งมันมีปัญหาเรื่องเทคโนโลยีในการสร้างสองเนี่ยพื้นที่เนี่ยมันต่างระดับกันตั้งแต่ห้าสิบเซนจนถึงสองเมตรพื้นที่ระดับน้ำทะเลฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เทคโนโลยีมันถึงแล้วเราจะใช้แบบคลองปานามาเฟสสองคุณพัชระ ก็คือตรงไหนขุดได้ขุดตรงไหนที่มันเป็นหินขุดไม่ได้ความต่างระดับเยอะเราจะใช้ยกใช้วิธีคือสร้างเป็นคลองลอยขึ้นมานะแบบคลองปานามาเฟสสอง แล้วใช้สะพานน้ำดันเรือซึ่งระยะทางแปดสิบห้ากิโลเมตรระหว่างอำเภอกะบุรีจังหวัดระนองไปถึงอำเภอหลังสวนชุมพรเนี่ยถ้าวิ่งอย่างเดียวแล้วใช้ระบบสะพานน้ำแบบนี้นะใช้คลอง ใช้คลองยกน้ำใช้น้ำยกเนี่ยแล้วไปที่คลองลอยแค่หนึ่งวัน ผ่านเฉยๆนะแต่ถ้ามีการขนถ่ายสินค้าก็ว่าไปซึ่งมันจะลดระยะเวลาในการใช้ขนสินค้าผ่านช่องแคบมะละกาประมาณห้าวันคุณพัชรา แล้วเรือสินค้าไม่ได้ผ่านอย่างเดียวมัน เกิดทำให้เรือท่องเที่ยวผ่านได้ด้วยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้ทั้งการท่องเที่ยวการขนส่ง ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าตัวเลขมันมีแล้วว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเรือประมาณหนึ่งปีเนี่ยหนึ่งแสนลำผ่านช่องแคบมาลากาอีกสิบปีเนี่ยมันจะต้องผ่านประมาณสี่แสนลำซึ่งถ้าเราสร้างอันนี้เสร็จเนี่ยเราสามารถ ได้ออกมาครึ่งหนึ่งซึ่งเป็นรายได้แล้วนักท่องเที่ยวก็จะมามันการท่องเที่ยวที่ฝั่งอันดามันกับฝั่งภูเก็ต มันก็จะบูมฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยถูกไหมครับ ไอ้สองเมกะโปรเจกต์เนี่ย มันจะเป็นยุทธศาสตร์ของชาติแล้วเราก็จะเป็นศูนย์กลางการขนส่งทั้งทางรางและทางเรือขนส่งได้ทั้งสินค้ากับส่งกับขนส่งนักท่องเที่ยวคุณพัชระ แล้วคุณคิดดูว่านิคมการอุตสาหกรรมก็จะเกิดตรงนั้นเหมือนกันแล้วตอนก่อสร้างมันก็จะมีการสร้างงานสร้างอาชีพวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างก็ต้องขายได้
ครับ อืม
เมื่อสร้างเสร็จยิ่งหนักใหญ่มันจะมีทั้งนิคมเกษตรนิคมอุตสาหกรรมคุณพัชระคิดดูได้ว่ามันจะบูมแค่ไหน และการที่มีนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเกษตรเราเนี่ยเราสามารถแปรรูปได้เลยในนิคมอุตสาหกรรมถูกไหมครับ
ครับ อืม
โรงงานปุ๋ยนะโรงงานปุ๋ยบัตรใบส่งออกเนี่ยเป็นไม้เด็ดของนิคมก็เท่ากับเกษตรกรเป็นทั้งผู้ปลูกและผู้ขายเองเพราะนั้นไอ้โรงงานปุ๋ยที่มีอยู่แล้วก็ต้องมาเข้าเป็นภาคีเครือข่ายของของนิคมไอ้ชิปปิ้งก็ต้องไปภาคีเครือข่ายของนิคม
อือฮึ
นะถ้ามันจะเจ๊งเนี่ยรอบนี้ก็คือว่าไอ้คนไปหานิคมมันโกงกันเองคุณพัชระ
ครับ
แล้วรัฐบาลเนี่ยจะเป็นคนหาออเดอร์มาแล้วก็จะโยนใบส่งออกให้ เพราะว่าถ้าเราเป็น หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยเชื่อแต่ผมว่าเขาจะเอาทั้งนักท่องเที่ยวแล้วเอาเอาสั่งซื้อสินค้าสินค้าเกษตรเรา นะแล้วถ้าเรามีสองโครงการนี้แล้วเนี่ย
อืม
จี ดี พี หรือรายได้ต่อหัวเนี่ยนะคุณพัชระคนไทยจะเพิ่มขึ้นสามเท่า
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแค่เซ็น เอ็ม โอ ยู นะสามเดือนแรกที่เป็นรัฐบาลนะทุกอย่างพลิกหมด เพราะมันต้องมีการเตรียมตัวในการ ตั้งนิคมเกษตรนิคมอุตสาหกรรมซึ่งนิคมเกษตรนี่ตั้งก่อนรถไฟที่จะเซ็น เอ็ม โอ ยู ได้ซ้ำไปถูกไหมครับ แล้วถ้าเซ็นเมื่อไหร่เนี่ยเรารู้ว่ารถไฟจะผ่านตรงไหนผมจะโยนเรื่องพวกนี้ผังพวกนี้ให้สื่อแบบคุณพัชระหรือทุกสื่อ เพื่อให้ประชาชนรู้ทุกคนจะได้เตรียมตัวทั้งนิคมอุตสาหกรรมนิคมเกษตรมันควรจะอยู่แถวที่รางรถไฟผ่านถูกไหมครับ ราคาที่ดินมันจะขึ้นอสังหาจะพลิกหมดเลยคุณพัชระเพราะมันก็ต้องใช้เวลาการสร้างเหมือนกัน และภายในหนึ่งปีเนี่ยผมจะเซ็นสัญญาให้ได้
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสามปีก่อสร้างเสร็จแน่รถไฟ
ครับ
ประเทศเราจะพลิกโฉมทันที
อา
นะฮะส่วนว่าถ้าเราจะทำให้คนมั่นใจทุกอย่างทำได้เนี่ยมันต้องไม่มีการโกงไม่มีการเรียกเงินใต้โต๊ะเพราะนั้น ผมจะแก้กฎหมายคือไอ้การคอร์รัปชันการผิดมาตราหนึ่งเจ็ดจะประหารชีวิตทั้งผู้ให้ผู้รับแล้วไม่มีการลดโทษ แล้วถ้าเรามีกฎหมายแรงแล้วผมจะปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำโดยเฉพาะตำรวจ นะครับ อันเนี้ยมันต้องแค่สี่ข้อเนี้ยนะครับผมคิดว่ามันทำให้ประเทศเราเดินต่อได้แน่แล้วใช้หนี้หมดแน่สี่แปดล้านล้านแต่อาจจะต้องใช้เวลา นะครับแล้วถ้ารัฐบาลเราได้เสียงข้างมากมันตัดสินใจได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นการแก้กฎหมายหรือการตกลงเจรจาการค้าเพราะผมไม่มีเงินใต้โต๊ะ นะในส่วนที่ข้อที่ห้าเนี่ย ผมจะประกาศอาทิตย์สุดท้ายก่อนเลือกตั้ง
ครับ อ่ะ ข้อที่ห้า เดี๋ยวประกาศอาทิตย์สุดท้ายก่อนเลือกตั้งท่านผู้ชม งั้นผมขัดถามข้อที่หกนะฮะ เป็นคำถามปิดท้าย ถ้าพลเอกรังษีเป็นนายกรัฐมนตรีจะจัดการกับเขมรยังไง
เอาเป็นว่าไอ้กับไอ้ฮุนเซนกับผมอ่ะมันพันเดียวกัน คือมันบ้าผมก็บ้าพอแต่ผมบ้าแบบ ผมบ้าแบบธรรมะมันบ้าแบบอธรรม รับรองว่าเป็นมวยที่ถูกคู่ที่สุดอะผมกับไอ้ฮุนเซน เพราะมันก็เป็นสมเด็จฮุนเซนผมก็เป็นพลเอกรังษีอ่ะ มันเป็นทหารเขมรแดงแต่ผมเป็นทหารกองทัพบกไทย นะมันเป็นทหารราบผมเป็นทหารม้า ก็เดี๋ยวมาเจอกันถ้าผมมีโอกาส รับรองว่า
ให้รอติดตาม อืม
รับรองว่าเป็นมวยถูกคู่ รับรองว่าสนุกกับแมนยูกับลิเวอร์พูลเตะกันนะกัน
มวยถูกคู่คนดูถูกใจแน่ สมเด็จฮุนเซนกับพลเอกรังษีได้ปะทะกันแน่หรือไม่โปรดติดตามนะครับ
ใช่